Yeah. Uh-huh. Yo. Uh-huh. Yo.
อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ ข้อยละอุกอีหลี แล้วจักสิเอาแนวใด ข้อยละเป็นมึนๆ ก็เพราะว่าเจ้ามันเอาแต่ใจ เฮ็ดแนวนั้นก็บ่ดี เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ เจ้าลองบอกข้อยเบิ่งดู เจ้ามีข้อยไว้เป็นแฟน หรือมีไว้เป็นคนฮับใช้ ฮะ
Yeah. Uh-huh. Yo. แต่ละมื้อแต่ละวันมักหาแต่เรื่องมาให้ เจ้าอยากได้อีหยัง ตัวเจ้าก็จะต้องเอามาให้ได้ เจ้าอยากไปช้อปปิ้ง ตัวข้อยก็พาไป เลาะตั้งแต่ตอนเช้าฮอดค่ำ เอาเลยตามสบาย เจ้าอยากจะกินพิซซ่าอยู่ห้างแพงๆ หรือจะกินไก่ทอดอยู่ที่ KFC เจ้าจะเฮ็ดอีหยังตามใจเจ้าทุกอย่าง ขึ้นเขาลงห้วย ข้อยก็บ่มีสิทธิ์เว้า บ่อยากขัดใจ เจ้าขี้คร้านนอนนอก เวลาอยู่เฮือน ข้อยก็ต้องถูบ้าน ซักเครื่องซักของ ล้างถ้วยล้างจาน แต่งข้าวครัวกินให้เพียบหมดทุกอย่าง ทั้งเป็นคนฮักและเป็นอ้ายเป็นหมู่ เวลาเจ้าเบิ่งหนังเศร้า ตัวข้อยก็ต้องได้เตรียมทิชชู่ คอยซับน้ำตาเวลาเจ้านั่งหดหู่ ขอจ่มแด่เด้อ ข้อยทำงานมาเมื่อย เจ้าก็เอาใจข้อยแด่ หาแนวเย็นมาให้ข้อยดื่มแก้เมื่อย อันนี้จักแม่นอีหยัง ข้อยละมาเมื่อยๆ ยังมาใช้ให้ข้อยต้องพาไปนั่นไปนี่ เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าบางครั้งตัวข้อยนั้นก็เมื่อยอีหลี อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ ข้อยละอุกอีหลี แล้วจักสิเอาแนวใด ข้อยละเป็นมึนๆ ก็เพราะว่าเจ้ามันเอาแต่ใจ เฮ็ดแนวนั้นก็บ่ดี เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ เจ้าลองบอกข้อยเบิ่งดู เจ้ามีข้อยไว้เป็นแฟน หรือมีไว้เป็นคนฮับใช้ ฮะ Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Come on.
ชีวิตคู่ของเฮาใช้ฮ่วมกันมาตั้งโดน บ่เคยสิผิดสินอกหูนอกทาง ใจข้อยมีเพียงแต่เจ้าคนเดียวเสมอมา ตัวเจ้าก็ฮู้ดีว่าข้อยเป็นคนแบบใด และข้อยก็ฮู้ว่าเจ้าเป็นคนมักเอาแต่ใจ เรื่องนั้นเรื่องนี้ข้อยยอมให้เจ้าเสมอ ก็ย้อนว่าฮักและข้อยเลือกเจ้าแล้ว แต่ข้อยขอได้บ่ ขอเพลาลงแด่ นิสัยใจน้อยและเอาแต่ใจ เห็นว่าข้อยบ่ปาก แต่บางเทื่อข้อยก็เกือบจะอดบ่ได้ ขอจ่มแด่เด้อ ข้อยทำงานมาเมื่อย เจ้าก็เอาใจข้อยแด่ หาแนวเย็นมาให้ข้อยดื่มแก้เมื่อย อันนี้จักแม่นอีหยัง ข้อยละมาเมื่อยๆ ยังมาใช้ให้ข้อยต้องพาไปนั่นไปนี่ เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าบางครั้งตัวข้อยนั้นก็เมื่อยอีหลี อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ ข้อยละอุกอีหลี แล้วจักสิเอาแนวใด ข้อยละเป็นมึนๆ ก็เพราะว่าเจ้ามันเอาแต่ใจ เฮ็ดแนวนั้นก็บ่ดี เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ เจ้าลองบอกข้อยเบิ่งดู เจ้ามีข้อยไว้เป็นแฟน หรือมีไว้เป็นคนฮับใช้ ฮะ อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ได้ ข้อยละอุกอีหลี แล้วจักสิเอาแนวใด ข้อยละเป็นมึนๆ ก็เพราะว่าเจ้ามันเอาแต่ใจ เฮ็ดแนวนั้นก็บ่ดี เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ เจ้าลองบอกข้อยเบิ่งดู เจ้ามีข้อยไว้เป็นแฟน หรือมีไว้เป็นคนฮับใช้ ฮะ
อะไร
มีแต่ต้องมี บ่แม่นแม่นบ่ ช่วยๆ เห็นใจกันแด่ คนผู้เป็นมนุษย์ สามีนี่นา ฮักกะฮักอยู่ดอก เด้อ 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 ให้เกียรติข้อยแน่ แต่ถ้า